ทุกคน ใครอะ เฮ้ยพี่เขาเดินมาเขาเดินมาเฮ้ยเขาใส่ผ้าถุง ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่บริเวณด้านในนะ เป็นที่พักร้างตรงนี้ ซึ่งผมนั่งมาน่าเกือบประมาณ15 ทีมาจากฝั่งนู้นจริงทุกคน มาจากฝั่งนู้นด้านบน มาจากฝั่งนู้นภูเขาฝั่งนู้นใช่ปะ แต่ลงมาแล้วอยู่ตรงนั้น เฮ้ยพี่ ผมยังไม่ทักทายเขานะผมจะดูว่าเขาเป็นใครกันแน่นะ ไปไหน เสียงอะไรเสียงใครพูด คนผมยังไม่กล้าตามนะขอนั่งดูอย่างนี้นะทุกคนพวกนางจะไปไหน อ้าว พี่ นางอยู่นี่นะหายไปเลยอะ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยอยู่กับผมแฝดใหญ่ทุกคนนะตอนนี้ผมเองก็นั่งอยู่กลางป่าละผมกำลังเดินทางเข้าไปจุดที่ผมเคยไปกับ mr.แฟร้งค์ แล้วก็เป็นจุดที่เคยเจอหญิงสาวคนหนึ่งนะ เป็นหญิงสาวปริศนาที่เราเองไม่รู้เป็นใคร เดินลงมาจาก ภูเขาฝั่งตรงข้ามเดินลงมาฝั่งน้ำ แล้ว mr.แฟร้งค์บอกว่า mr.แฟร้งค์เคยมาคนเดียวที่นี่ เจอเหมือนกัน แล้วก็เลยพาผมมารอบหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เจอเหมือนกันด้วยหญิงสาวคนเดิมเลย เดินมาจากภูเขาตรงข้ามอ่ะเดินลงมาลงที่น้ำแล้วก็เดินลงมาเรื่อยๆผมกับ mr.แฟร้งค์ก็เดินตามมานะ เดินตามมา จน มาถึงจุดที่เป็นเหมือนเป็นบ่อน้ำอะไรสักอย่างอ่ะ แล้วจากนั้น นางกระโดดลงไปในน้ำหายไปเลย ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่านางเป็นอะไรกันแน่เป็นคนเป็นผีหรือเป็นตัวอะไรที่ แต่ผม ไม่คิดว่าจะเป็นพวกคนเมืองบาดาลนะ เพราะถ้าเป็นคนเมืองบาดาลจริงไม่ออกมาเดินแบบทำตัวพิลึกพิลึกแปลกๆอย่างนี้เอาตรงนะผมไม่คิดว่าเป็นคนเมืองบาดาล เพราะว่า ค่อนข้างจะดู ไม่ค่อยมีแบบยังไงความผิวพรรณที่มันดีเท่าไหร่อะทุกคน อารมณ์เหมือนพวก จะบอกว่าเป็นพวกผีป่าก็ว่าได้นะประมาณนั้นผีป่าก็ว่าได้แต่วันนี้ทุกคนผมจะกลับเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งไปดูว่า หญิงสาวคนดังกล่าวที่ผมพูดถึงอ่ะยังอยู่ไหม หรือ ไม่มีอะไรอยู่นั้นแล้ว นะทุกคนนะหรือเป็นเพราะว่าวิญญาณของเขาอาจจะเร่ร่อนแถวนั้นหรือเปล่าหรือเขาเสียชีวิตที่นั่น ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดหรือเปล่านะทุกคนนะ โอเคงั้นก็ฝากพี่ FC นะครับผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีนะทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วเดินทาง ไปบริเวณที่เป็นน้ำตกร้างดีกว่าทุกคน let's go ไปครับทุกคนตอนนี้ก็เดินทางเข้าไปละ ผมจะเข้าไปดูจุดที่ผมเคยไปกับ mr.แฟรงค์ ผมก็พอจำทางได้นะถึงจะไม่ได้มานานก็ตามเพราะว่าเส้นทางมันไม่ค่อยจะซับซ้อนเท่าไหร่ เดินตรงเข้าไปอย่างเดียวก็จะถึง จะมีที่พักร้างก่อนหนึ่งที่แล้วก็ ตรงข้ามที่พักร้างจะมีเป็นสายน้ำตก ธรรมชาตินะ รู้สึกว่า ยุงมาตอมหัวเยอะเหมือนกันนะ เหมือนเป็นที่ ดิบชื้นหรือเปล่า วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนไม่มีแดดเลย นี่ครับ เหมือนที่พักตรงนี้มีคนมาทำนะทุกคน นี่ ตรงนี้ นี่ผมเคยมาแล้วมีที่พักร้างตรงนี้หนึ่งที่ แล้วก็ หญิงสาวคนดังกล่าวจะออกมาทางนู้นเดินมาจากเขาฝั่งนู้นทุกคน ลงมาลงมานะ ตอนนี้ผมคิดว่าผมมาถึงแล้ว ทำไม้มันทำไม่นานทุกคนนะ ตกไปเฉยไม่มีอะไร พักร้างยังอยู่นะทุกคน นะทุกคนตรงนี้จะมีเป็น น้ำตก ของธรรมชาติไหลผ่าน ซึ่งน้ำก็ค่อนข้างจะใสนะทุกคนเจอปะ ค่อนข้างจะใสนะพี่ แต่ผมเองก็ ยังไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอ ก่อไฟสักกองนะทุกคน ป้องกันพวกยุงสักหน่อย แล้วก็รอ ว่าหญิงสาวคนดังกล่าวนั้นจะออกมาไหม แล้วขอใช้ที่พักตรงนี้ ใช้ในการนั่งพักไปก่อนนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าใครสร้างไว้ตั้งแต่แรกนะ รู้สึกว่าจะมีการตัดไม้ไผ่ที่นี่ แต่ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไร โอเค ผมเคยเอาเปลมาผูกตรงนี้อยู่นะ เมื่อก่อน ยุงเยอะมากพี่ FC ครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ยินเสียงหรือว่ายังไม่เจออะไรแปลกๆครับทุกคน ซึ่งยังไม่รู้ว่าตรงเนี้ยที่พักเนี่ยผมยังไม่รู้ที่แท้จริงว่าใครสร้างนะ จนทุกวันนี้ผมไม่รู้ว่าใครสร้างไว้ที่พักตรงนี้ อยู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่าที่นี่เคยเจอหญิงสาวปริศนา ซึ่งอยากรู้ว่าสรุปว่าเขาเป็นใครนะทุกคน มีที่มาที่ไปยังไง หรือจะเป็นคนในหมู่บ้านหรือเปล่า ก็ค่อนข้างจะธรรมชาติทุกคนที่นี่นะ มีน้ำ ไหลผ่าน น้ำนี่เหมือนจะแทบจะไม่แห้งเท่าไหร่นะ ปริมาณก็ถือว่าเยอะพอสมควรสามารถใช้ในการประทังชีวิตได้ ใช้ในการเป็นที่พักอาศัยได้เลย ซึ่งผมมั่นใจว่าที่เนี่ยไม่มีใครมาพักละ พอดูจากร่องรอยแล้วก็ พวก กอไผ่ใบไผ่ที่มันตากไว้ก็คงก็แห้งหมดแล้วทุกคน โอเคทุกคน ผมจะรอไปเรื่อยๆทุกคนนะ ผมจะเน้นมองไปทางนี้นะ เพราะว่าตอนที่ผมมา mr.แฟร้งค์อะ หญิงสาวปริศนาคนดังกล่าวที่ผมพูดถึงอะ ลงไปทางนั้นนะทุกคน ไม่รู้ว่าข้ามมาจากไหนทุกคนนะ เดินมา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  แล้วก็ลงมานี่นะ ลงมานี่ปุ๊บนางก็เดินไปข้างล่างต่อทุกคน น้ำถือว่าใสพอสมควรนะ มีร่องรอยเสื้อผ้าทุกคน ใช่ไหม นี่นะเป็นร่องรอยเสื้อผ้าแล้วก็มีการตัดกิ่งไม้นะ นางมาจากฝั่งนู้นแล้วก็นางก็เดินลงไปอย่างนี้ทุกคน เดินเดินเดินแล้วจนหายไปข้างหน้าจะมีบ่อน้ำข้างหน้ามีบ่อน้ำนางก็โดดลงบ่อน้ำไปเลยนะผมแอบตกใจมากๆพี่ เดี๋ยวผมมารอดูก่อนแล้วกันนะว่าจะเจอนาง คนนั้นหรือเปล่า ผมจำแทบไม่ได้แล้วว่าผ้าถุงสีอะไรหรือว่า นางแต่งตัวแบบไหนซึ่ง ลืมไปหมดแล้วนะ แต่วันนี้จะรอดูทีว่าจะโผล่มาหรือเปล่า นะ ขอตั้งกล้องไปทางมุมฝั่งนู้นเพื่อ เก็บ การเคลื่อนไหวต่างๆนะให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยว่าจะเจออีกเปล่านะทุกคนนะ ไฟผมติดแล้วทุกคนสบายใจแล้วมีไฟก็ถือว่าผมปลอดภัยนะ ป้องกันหลายอย่างครับเป็นกองไฟ แม่นาง แม่นางอยู่ที่นี่ไหม ถ้าอยู่ออกมาให้เห็นทีอยากรู้ว่าแม่นางเป็นใคร ออกมาได้ไหม เฮ้ยทุกคน ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่บริเวณด้านในนะ เป็นที่พักร้างตรงนี้ ซึ่งผมนั่งมาน่าเกือบประมาณ15 ที หลังจากที่ปิดกล้องรอบแรกไปนะก็ยังไม่เจอวี่แววหรือว่า เสียงอะไรแปลกๆออกมานะผมเองก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอ จริงๆตั้งใจมาเพื่ออยากเจอหญิงสาวคนดังกล่าวนะผมอยากรู้ว่าเป็นใคร แล้วก็เป็นที่สงสัยคือเขาอยู่คนเดียวในป่าหรือ มีครอบครัวหรือเป็นคนเป็นผีเนี่ยอยากรู้มากๆนะ ถ้าวันนี้เจอเขา ผมคิดว่าผมได้แบบ สำเร็จภารกิจคือตั้งใจมาหาเขาโดยเฉพาะ ไม่เจอก็ถือว่า ไม่สำเร็จถือว่าเป็นล้มเหลวก็ว่าได้ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอไม่เจอแต่ว่าขอ ทำให้เต็มที่แล้วกันชั่วโมงนี้คือผม อยากจะพิสูจน์ความจริงมากๆว่าเขาเป็นใคร พี่ เจอไหม เจอไหมเจอไหมอะขาวๆชุดขาวๆเจอไหม ใครวะ เขาเปิดกล้องหลังกล้องหลังกล้องหลัง ทุกคน ใครอะ เฮ้ยพี่เขาเดินมาเขาเดินมาเฮ้ยเขาใส่ผ้าถุง คนเดียวกันที่ผมเจอกับ mr.แฟร้งค์หรือเปล่า พี่เขาใส่ผ้าถุงเขาใส่ผ้าถุงเขาใส่ผ้าถุงเจอไหม มาแล้วทุกคนเดินมาแล้ว เดินลงมาแล้ว มาจากฝั่งนู้นจริงทุกคน มาจากฝั่งนู้นด้านบน มาจากฝั่งนู้นภูเขาฝั่งนู้นใช่ปะ เดินลงมาแล้วอยู่ตรงนั้น เฮ้ยพี่ ผมยังไม่ทักทายเขานะผมจะดูว่าเขาเป็นใครกันแน่นะ ฮะ เขาเรียกผมว่าเขาเรียกผม ผมว่าเขาน่าเป็นคนมากกว่านะ แต่เขามาตอนไหนเขามาเสียงเงียบจังอะ สมิงหรือเปล่าวะ ต้องมีคนผมขอใช้ไฟกันใช้ไฟกัน ใช้ไฟกัน กลัววะพี่เขากลัวไหม พี่คิดว่าจะกลัวไหม แม่นางแม่นางเป็นใคร อะไรอะ นิ้วแกยาวมากเลยพี่ แม่นางเป็นใครแม่นางเป็นสมิงปะเนี่ย ฮะ เป็นสมิงหรือเปล่า แม่นาง ไม่มาอยู่คนเดียวอ่ะ ผมเคยมาเจอแม่นางครั้งหนึ่งกับเพื่อนผมมาที่นี่แหละ แม่นางอยู่เหรอทำไมอยู่ที่นี่ไม่มีที่ไปเหรอไม่มีบ้านเหรอหรือว่าไง ผมไม่กล้าเสี่ยงเข้าไปใกล้เกินไปนะ กลัวเขาจะไม่ปลอดภัยทุกคน แม่นางมีชื่อไหม มีชื่อไหม ทำไมอยู่คนเดียวอ่ะ แม่นางได้ยินเสียงไหมเสียงใครแม่นางแม่นางมากับใคร แม่นางมากับใคร อะไรอ่ะ นี่คืออะไรคนเดียวเหรอคนเดียวเหรอ แม่นางฟังผมออกใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย แม่นางไปข้างล่างพี่ ไปข้างล่างเหรอไปไหนแม่นาง ไปไหนวะทุกคนโห ขอไปเอาไฟก่อนทุกคนไปเอาไฟก่อน ป้องกันเพื่อนนางเป็นสมิงหรือเปล่า ซึ่งผมเองก็ยังไม่แน่ใจนะไม่สามารถรู้ได้เลย อะไรวะเนี่ย แม่นางไปไหน แม่นางไปไหน บอกก่อนได้ไหมว่าชื่ออะไร เอ้า คนไปแล้วอ่ะ เฮ้ย นางไปแล้วอ่ะ มันแกไปตามเสียงสักอย่างทุกคนตอนนี้มันได้ยินเสียงไหม มันนางไปตามเสียงทุกคน มันแกไปตามเสียงของแกทุกคนมันตามเสียงอะไรไปสักอย่างทุกคน มันนางไปไหน ผมตามไปไหม นางไปไหน เสียงอะไรเสียงใครพูด คนผมมันไม่กล้าตามไหมขอนั่งดูอย่างนี้นะทุกคนว่านางจะไปไหน อ้าว พี่ นางอยู่นี่นะหายไปเลยอะ ทุกคน ผมว่านาง ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วทุกคน ไม่ผีก็อะไรสักอย่างทุกคนผมว่านะ ไม่ผีก็อะไรสักอย่างแต่ตอนนั้นคือนางหายไปไหน เมื่อกี้ผมนั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่ตรงแถวกอไอ้ตรงแถวไอ้ที่เป็น หญ้าเขียวใช่ไหมแล้วนางก็หายไปพี่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย พี่ๆครับ ผมไม่รู้ว่า แม่นางคนนั้นหายไปไหนทุกคน แต่อันดับแรกคือผมได้เจอละ ได้เจอว่าเขาอยู่นี่จริง แล้วก็ผมนั่งรอก่อนว่าจะเจอเขาอีกหรือเปล่า แต่เขาอยู่ดีก็หายไปนะพี่ FC นะ หายไปต่อหน้าต่อตาผมเลย แล้วพี่ FC ก็คิดว่าจะเห็นเหมือนผมนะ ถ้าผมลงคลิปไป ถ้าผมลงให้ดูคือจะเห็นว่าหายต่อหน้าต่อตาผมเลย แล้วตรงเนี้ยผมว่าตรงมีความสำคัญกับเขาอะ มันเป็นบ่อน้ำที่เขาใช้ในการมาอาบมาใช้ แล้วก็เหมือนเป็นจุดที่เขาใช้ในการทำพิธีอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ผมสันนิษฐานในใจว่าเขาอาจจะเป็นพวกวิญญาณที่เร่ร่อนอยู่ที่ยังไม่ไปผุดไปเกิดหรือเปล่า อันนี้ผมสันนิษฐานในใจนะ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะ ก็อยากให้พี่รอติดตามชมแล้วกัน ถ้าวันนี้ไม่เจอ ผมจะหาโอกาสมาอีกแน่ๆ มาพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาเป็นใครกันแน่ทุกคนนะ วันเนี้ยผมจะขอหยุดคลิปไว้ก่อน แล้วก็จะรอดูว่าจะโผล่มาอีกหรือเปล่า ถ้าเขาโผล่มา ผมจะรีบอัดรีบถ่ายอีกครั้ง แล้วก็จะไม่พลาดเด็ดขาดนะ ทุกคน ไป รอติดตามชมครับผม